ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวชาจรณะสัมปันโนวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิโทวัจจะโสภะคะวาอะระหังตังสรณังคัจฉามิอะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิเวชาจรณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิเวชาจรณะสัมปันนังศิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารติวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมโนสานังวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธวาจโสภะคะวาอนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารติศิรสานามามิสัทธาเทวมโนสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมโนสานังศิรสานามามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโรปะกันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวทนากันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัญญาคันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสังขาราขันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิญญาณขันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปัสวีจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตุติตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวานิมมานรติยาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโรปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมจานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุทญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาจินสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาโสตาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรหันตปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภะคะวาอาอายาวเจวังโพธังสรณังกาชามิสัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจโพธานามามิหังอาปามาโจปาเกมาสังอังโคสังเวทาโภกายาปะอุปัสสะชะสุเหปัสสายาโสโสทัสสะอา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 นิเตชะสุเนมะโคจนาวิเวอาสังวิสุโลปุสะภูภาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาเจติวิอาที ปิโสภะคะวาอะระหังอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมโพธสุขลาโนยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิจาตุมหาราชิกาอิสโลกุศลธรรมาอิติวิชาจารณสัมปันโนอุโอยาวตาวเตงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิยามาอิสโลกุศลธรรมาภามาสาธปัญจตาตตาตาปารมีอนุตตรยมาขยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิตุติตาอิสโลกุศลธรรมาปุยาปังคาปุริสธรรมสารทิยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิเมมานรติอิสโลกุศลธรรมาเหตุปวตาตาเทวมนุสานังตาตายาวจีวังโพธังสรณังคาชามิปรณิมิตอิสโลกุศลธรรมาสังขาราคันโต ทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโทพุทธาปาปาจาวเจวังพุทธังสรณังคาจามิธัมมาอิตโลกุศลธรรมานาติปัญจยาวินปัญจภควตายาวนิพพานังสรณังคาจามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะโพธิลาโลกลากลกนาเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวสิเวสิเวสิเมสิเมสิเกสิเกสิเกสิวาติวาติยามาโสสุวัติโหนตุหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจากวัติสาวังมหาจากวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุเนสาวังมหามุเนสาวังสาปุริสาวังมหาสาปุริสาวังโพธสาวังปัจเจกโพธสาวังอรหันตสาวังสาปเจติวิยาสลานังสาวังสาพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุสาวังคุณังวัจจปลังเอจังวิริยังเสติกัมมังนิพพานังโมขังปุยหกังทานสีลังปัญญานิขังปุญญังอาพยังตาปังสุขังสิริโลปังสุเวสติเสนังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะกันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมอิติปิโสภะคะวานะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนะโมสังฆาสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโต สัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปริตังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวาตาสหายโยโมนะอุอามาทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอามาอวันตานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาราปะกุตังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตา